เขาเรียกแป้นพวงลูกดกพิเศษ
อืม
เดี๋ยวนี้เก็บมาได้เลยคุณเอเดี๋ยวไปทานได้ครับ อันนี้ผมเก็บทิ้งก่อน มันจะเป็นแคนเกอร์ แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่เป็น
อันนี้ก็คือปลูก
ปลูกไว้กินใช่
ธรรมชาติเลย แล้วก็ ให้ปุ๋ย อันนี้ก็เป็นผลผลิตจากปุ๋ยไส้เดือนนะครับ
ใช่ครับ อย่างผมแจ้งคุณเอไปเบื้องต้นเนี่ยคือกากปุ๋ย คือเหลือผลว่าสายเนี่ยจะเห็นเห็นเห็นเป็นกากปุ๋ยอยู่เลยครับตามโคนต้นมะนาว
อืม นี่ฮะ กากปุ๋ยจากการทำมูลไส้เดือนฮะเราก็มาโรยทิ้งไว้ใต้ต้น
มูลไส้เดือน ใช่ครับเนี่ย ใช่ครับ
ต้นมะนาวนะครับ จะเห็นว่ามะนาวออกลูกดกเต็มเลยฮะหล่นตามพื้นเลยนะฮะ
นี่แต่ลูก ออกทั้งปีครับมะนาวที่นี่
เป็นมะนาวผสม
อ่า สายพันธุ์เป็นแป้นพวงลูกดกพิเศษครับ ก็เป็นแป้นลำไพผสมแป้นพิจิตร
ครับ อืมหอมมากเลย
ครับ พวกนี้คือมันทนโรคเราปลูกคือ เพื่ออ่าไว้ทานเองไม่ฉีดยาไม่ไม่ทำสารเคมี
ครับ
แล้วก็ เขาเป็นสายพันธุ์ที่ทน ทนโรคทนแมลงไอ้ที่เจอเป็นโรคสนิมอ่ะเป็นแคนเกอร์เป็นอะไรคืออันเนี้ยสายพันธุ์เนี้ยถือว่าดีสุด
ไม่มีต่อยอดปักชำ
คือเมื่อก่อนเราทำกิ่ง แต่ตอนต้องบอกมะนาวมันมีช่วงมันขึ้นไม่ลง ส่วนใหญ่ผมว่าทำเอาไว้ปลูกที่สวนน่ะก็คือทำเรื่อยๆ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ขาย ถ้าลูกค้าจังหวะที่ว่ามาเจอแล้วชอบ ก็ก็แจกไป ต้องบอกว่าแจกนะ <laughs> ไม่ได้ขาย
แจกแจกลูกหรือแจกกิ่งฮะ
<laughs> ก็ทั้งลูกทั้งกิ่งอ่ะ ถ้าจังหวะเจอผม
เนี่ยถ้าเกิดผมเอาไปปลูกผมเอาไปกิ่งไปชำได้ไหมฮะ
คือส่วนใหญ่จะขึ้นยากครับคุณเอ เดี๋ยวผมจะเก็บตรงนี้
เพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องการปลูกมะนาวมาก
เอาเหรอครับ
ถ้าเราตัดกิ่งไปแล้วเราเอาไป
คุณเอ
ควบแน่นได้ไหมครับ
อ่า ต้องลองครับ ต้องลอง มีลูกค้าเคยเอาไปทำนะ ควบแน่นอ่ะ แต่เขาก็เอามาเอาไปสองรอบ เขาบอกมันไม่ติด
ครับ
แต่ต้องลอง หรือไม่ก็ ถ้ามีโอกาส ผมก็ทำกิ่งไว้ แล้วก็แวะมาเอา ได้
หอมมากเลยครับ
ครับ
ลูกดกมากเลย
อันนี้ก็หกเจ็ดปีแล้วนะ ต้นนี้
ตอนนี้หกเจ็ดปีนะครับ คือต้นเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
<laughs>
เนี่ย
ใส่มูลไส้เดือนอย่างเดียว
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ
คือ
อ่า เดือนละสองครั้งหรือว่ายังไง
คือส่วนใหญ่อะ อย่างสมมติหนึ่งต้น ต้องบอกว่ามูลไส้เดือนเนี่ยคือ เอ็น พี เค มันครบก็จริง แต่ว่ามันจะไปหนักในส่วนของไนโตรเจน ถ้าไนโตรเจนถ้าเป็นไม้สวยงาม เป็นไม้สวยงาม ไม้สีที่เขาเลี้ยงกันตอนเนี้ย
ไม้ดอก
อันนั้นนะคือ ใส่อะมันจะเห็นผลชัดเจนเร็ว แต่ พี เค อ่ะ ตัวหลังก็คือไอ้ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม มันต้องค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามันต้องการผล
ผล
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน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 หนึ่งต้นเนี่ยครับต่อหนึ่งเดือนอ่ะผมใช้ประมาณสิบกิโลนะ จังกากปุ๋ยที่ที่ใช้เนี่ยก็คือสิบกิโลขึ้น
อืม
อืมอย่างอาจจะเป็นสองตะกร้าที่คุณเอดูเมื่อกี้
ครับ
ก็สาดใส่ไปเลยสองตะกร้าแล้วก็
ต่อต้นไหมครับ
ต่อต้นครับเพราะพวกนี้มันใส่มันไม่มีผลเสียอะไรอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเขาได้กินกินปุ๋ยเต็มที่ครับลูกเขาจะยังไงมันก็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 ดกอยู่แล้ว เพราะว่ามะนาวเนี่ยคือถ้าอายุมันได้ยังไงมันออกครับทุกสายพันธุ์ยังไงมันออกลูกแต่หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย จะทำยังไงคือให้ลูกมันสมบูรณ์มันก็คือเราต้องใส่ปุ๋ยให้ถึง
ใช่
ต้องใส่ปุ๋ยให้ถึงเพราะบางคนปลูกไม่เห็นมีลูกอะไรเงี้ย ประหยัดปุ๋ย ใส่หนึ่งช้อนมันไม่เห็นผลนะ
อ๋อ บางคนนี่ไม่ ไม่ ไม่ดูแลเลย
ใช่คือถ้ายิ่งยิ่งต้นใหญ่ยิ่งให้ลูกดกคุณต้องยิ่งใส่ปุ๋ยเยอะผมบอกว่าคือถ้าเราผลิตปุ๋ยเองได้อะ มันเป็นต้นทุนที่แบบคุ้มค่ามากเราปลูกอะไรเราใส่ได้แบบว่าไม่ ไม่ต้องกังวลอะว่ามันจะเปลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ